เปิดของขวัญวันเกิดของญาญ่า ณเดชน์ที่ให้หมากยิ้มแก้มแตกถูกใจมากค่ะ พระเอกหนุ่มมากความสามารถอย่างหมากปริญหวานใจของคิมเบอร์รี่ มักจะได้เห็นความน่ารักสุดสวีทของทั้งคู่ผ่านอินสตาแกรมบ่อยครั้ง วันที่ 19 มีนาคมที่จะถึงนี้เป็นวันเกิดของหนุ่มหมากแล้วค่ะ ทางแก๊งเพื่อนๆเขาก็จัดเซอร์ไพรส์ให้ก่อนล่วงหน้าแบบเรียบง่าย ในขณะที่ทางด้านของเพื่อนรักคบกันมามากกว่า 10 ปี อย่างมากกี้ ป๊อก ญาญ่า และณเดชน์ก็มาร่วมรับประทานอาหารด้วย ทางด้านญาญ่า ณเดชน์เองก็มอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้ ก็คือเครื่องแสงสไตล์วินเทจเป็นสไตล์ที่แบบว่าทรงเก่าๆหนุ่มหมากเขาชื่นชอบแล้วค่ะ สาวคิมเองก็โพสต์คลิปน่ารักของหนุ่มหมากที่นั่งมองและยิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียว จะเป็นยังไงลองมาชมความน่ารักไปพร้อมๆกันเลยค่ะ